พุ่มกับวังเจ้าเนาะคือว่าเอากาแฟพรีเมียมมาจาก แม่ฮ่องสอนแล้วไปไหนครับเนี่ย อ๋อไปหาดใหญ่มาจากหาดใหญ่เลยเหรอ อ๋อ อ๋อง่วงไปพักนะครับ ไปกินยาวครับเดี๋ยวจะหลับกันผู้โดยสารทุกคนเนี่ย ใส่แล้วนะจำได้นะสีแดงอะตะกล้วย
ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะป้านะได้ไปแล้วเนี่ย คราวหน้าเนี่ยไม่มีใส่หมวกกันน็อกนี่จับแล้วนะ
พอดีว่าหนาวมากพอดีเลย ลูกละสองสามร้อยโล
ใส่หมวก รักขาหน่อย
แจกหมวกเลยนะครับ วันนี้ท่านผู้กำกับการ
อืมเล็ก
นะใส่หมวกไว้นะพี่นะ
สถานีตำรวจภูธรวังเจ้าก็
อาฟ้า
มา บริการ นะครับ
เมาไม่ขับเนี่ยเมาไม่ขับ ได้ไหมปรับหน่อยไหมปรับหน่อยปรับให้ตรงไหม ปรับให้ตรงไหมอ่านี่เมาไม่ขับ มองมองข้างสูง ด้วยด้วย